ทำนายความฝัน ฝันเห็นเงาของตนเองกับเงาของบุคคลอื่น เป็นฝันที่ไม่ดีทั้งคู่ ฝันเห็นเงาของตนเอง แปลว่าจะมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา ให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ฝันเห็นเงาของบุคคลอื่น ฝันเห็นเงาของเพื่อน ฝันเห็นเงาของบุคคลอื่นนี้ แปลว่าท่านจะเดือดร้อน มีดวงที่ท่านจะเดือดร้อน เพราะเพศตรงข้าม เดือดร้อนเพราะสามี เดือดร้อนเพราะแฟน เดือดร้อนเพราะเพื่อนต่างเพศ เลขนำโชค เลขนำโชค สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ทีนี้เอ๋จะใช้ไพ่เลอนอมัง ดูว่าแปลเพิ่มเติมได้อีกไหม ฝันเห็นเงาของตัวเองเนี่ย จะต้องแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ออราเคิลชุดนี้ ดูเพิ่มให้นะคะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบารมี พระอาจารย์ โหทางโหราศาสตร์ แม่หมอเลอนอมังแห่งฝรั่งเศส มาดามเลอนอมังแห่งฝรั่งเศส ผู้คิดค้นไพ่เลอนอมัง ฝันเห็นเงาของตนเอง Moose in Love นี่คือไพ่ความรักนะคะ Affection Affection ฝันเห็นเงาของตนเอง แปลว่าท่านกำลังตกหลุมรักใครบางคนอยู่ กำลังตกหลุมรักใครบางคนอยู่ Visit ฝันเห็นเงาของตนเอง แปลว่ามีมีคนจะมาเยี่ยมที่บ้าน และท่านน่ะตกหลุมรักเพศตรงข้ามอยู่อย่างลุ่มหลง อีกใบหนึ่งนะคะ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เดินทางท่องเที่ยวค่ะ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เดินทางท่องเที่ยวทางไกล ทีนี้ฝันเห็นเงาของบุคคลอื่น ฝันเห็นเงาของบุคคลอื่น แปลว่าอะไรฝันเห็นเงาของบุคคลอื่น ท่านควรจะทำบุญให้กับ ท่านควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสี ให้ระวังเคราะห์เจ็บไข้ได้ป่วย มีดวงจะเสียเงินเพราะการพนันค่ะ ลุ่มหลงมัวเมาในการพนัน ใบสุดท้ายค่ะ จะเสียเงิน จะเสียเงินเยอะจากการเดินทางท่องเที่ยว มีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยว จะเสียเงินเพราะการพนัน จะเสียเงินเพราะการเดินทางท่องเที่ยว ควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็จะดีเอง ก็ท่านใดที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ที่ใต้คลิป